สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องขอต้อนรับสู่รายการอีสานพาเพลินรายการเป็นภาษาอีสานนะคะ อยู่ในส่วนอีสานพาซิมพาแสบพานัวพาปัวพาปะพี่น้องค่ะ เป็นเมนูที่หลายๆคนนี่ เรียกร้องกันเขามาหลายหลาย เป็นเมนูแจ้งเกิดของลือเลยกระบาได้เป็นเมนูที่แบบเฮ็ดง่ายๆ หลายคนเอาไปเฮ็ดกินแล้วก็แซ่บแล้วก็นัว เป็นเมนูที่กินแล้วทำให้ล้ำลึกความหลัง เป็นเมนูที่ทำจากเส้นขนมจีน ก็คือเมนูซั่วข้าวปุ้นนั่นเองพี่น้องค่ะผู้ใดคือฮอดเมนูนี่นะคะ คอมเมนต์กันมาเลยว่าผู้ใดเคยเฮ็ดแน่ ผู้ใดอยากกินน้ำแน่หรือผู้ใดอยากเบิ่งแน่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับดุจดิว ในซ่องดุจดิวอีสานพาเพลินมาเบิ่งแล้วพี่น้องค่ะว่าเฮ็ดจังไหนแล้วบ่ได้กินโดน อาจจะลืมหรือเปล่า แต่บ่ลืมแล้วน้องบ่ต้องใส่ผงชูรสเยอะๆ
เอาแซ่บๆเลยนะแม่
เฮ้ย อย่ามาสั่งไปนั่งพุ่นน่ะร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ววุ่นวาย
แมนติ
อ้าวหาซิมันยังผีเคล็ดลับความอร่อยนี่บักหลายหนึ่ง
เอาพี่น้องบัดนี้ ตำแล้วแล้วกับควาดตัวบัดนี้ บึมบัมลงนี่พริกนี่ พริกกับหอมแดงเด้อผู้ใดบ่เคยผู้ใดบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาโลดผู้ใดเคยเห็นแล้วก็เบิ่งเอานั่นแหละนี่เอออันนี้มีหอม หอมแดงแล้วก็บักพริกเด้อค่ะเด้อเน้นลงมานี่ แล้วก็สิ่งที่ต้องเน้นตามไปก็คือสิ่งที่ขาดบ่ได้คือ คุณน่ะเกล็ดหิมะ คุณน่ะ ลนบ่ไปในหัวนี่ยังบ่พอนี่ บึมบัมลงไปอีกเอาให้มันคอแห้งตายไปเลย นะคะต่อไปบัดนี้ จีนหนงบึ้มลง ขนมจีนใส่ตามชอบเลยชอบหลายใส่หลายชอบน้อยใส่น้อยใส่ลงไปบ่ต้องหวั่นไหวบ่ต้องวุ่นวายใจนี่เดี๋ยวลงไปแบบหลายๆเลยให้เห็นมันโพดโพคักๆใส่แบบหลายๆกินหลายๆคนมันก็จังแซ่บพี่น้องบึมบัมลงตั้งแปดเข่งพุ่นนะขนมจีนน่ะ กิน
โอ้ยหลายแท้ มองไม่เห็นพริกละ
นี่นะเสร็จแล้ววันนี้สิ่งต่อไปที่เราต้องบึ้มบั้มต่อนะคะ ก็คือปลาแดกปลาร้าของเฮานะคะ นี่ปลาแดกปลาร้าของเฮากระจวกลงเบิ่มลง มันจะเด่นเด้อฟงเด้อปลาแดก นี่ อ้าย จะสิลีรอ จะสิลีรอในความเค็มลุม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่ามันอันเข้มข้นโพดก็ไปเอาน้ำร้อนมา
แล้วเรามีไหมน้ำร้อน
ไปเอาน้ำร้อนมา
เอาที่ใส่
กี้ไปเอาน้ำร้อนมา ใส่น้ำร้อนสักหน่อยเห็นเส้นมันกระจายกระจุยนะคะ เพราะว่าข้างนอกใส่น้ำร้อนนี่เบิ่งเห็นบ่เห็นอยู่ดากหมอวะเกล็ดความอร่อยนี่ อันอันกากาน้ำร้อนเกณฑ์แหม นี่ เอาใส่น้ำร้อนลง น้ำร้อนตอนนี้ที่ใส่นะคะ เพื่อที่จะละลายชูรสนะ <laughs> ละลายผงชูรส
โอ้กระเด็นนะแม่
เออกระเด็นมาเป็นอย่างลูกกระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนกระดอนกระเด็นนี่ เห็นไหมพอใส่น้ำเข้าไปเนี่ยเส้นขนมจีนมันจะแตกตัว นี่ ป้าสู อืม ผักของห้องกระตามมีตามเกิดเด้อบ่มีผักเน่าเด้อมื้อนี้ ปกติต้องมีเด้ผักเน่าเนาะพี่น้อง
ลืม
ทุกคนค่ะพี่น่ะเห็นความเวอร์ความว่างอะไรมันบอพี่น้องอย่าสิล้อซาบะนี่ดุจดิวก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้ในซั่วข้าวปุ้นนี่บ่ได้
เอาขยับไปหน่อยเดี๋ยวกลัวไม่ได้ยินเสียง
บ่ได้กินโด นโดนแล้ว มื้อนี้ก็เลยอยากรำลึกความหลังสะดอกปกติสิกินอยู่บ้านมื้อนี้เขาเน้นอยู่ร้านอยู่ที่ร้าน After ยำสาขาพัทยานะทุกคนค่ะบ่เคยมากินเลยร้านนี้นะหัวแต่เคยมาร้านเขาก็โอโถงดีเด้เออผู้ใดมาก็ต้องลองมาซิมด้วยค่ะเด้อ ขออนุญาตเน้นนะฮะ ซั่วข้าวปุ้นแบบเวอร์วังอลังการ ของเฮา ยั่วๆอันจะถามด้วยว่าจะกินเบิร์ดบ่จ้าเสนะกินบ่เบิร์ด เฮ็ดนี่คือเพื่อผู้อื่นผมได้นี่ แต่เวลาเขาทายเนาะเขาก็เห็นว่ามันดูเวอร์ดูวังดูโพดโพนะ นี่ถ้าจะกินเองเขาก็ตักใส่จานหน่อยๆจังสิมา นี่คำว่าบนไก่ๆเวลารับทานนะพอ คำอะไรแล้วพอค่ะ นี่ ขอบคุณค่ะเนี่ยเขาก็สั่งอัน ผลไม้น้ำเข่า นี่ น้ำเข่าจากข้างนอกเนียนตัวละเว้ยมือสั่นมือสั่นอยาก มือสั่นมากเลยอ่ะ อ้ายน้ำลายแตกจวกจวก นี่ อืม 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 อ้าย เค็มเค็ม อืม นักประแดกไปนิดนึง อืม กินเบิดนี่ ไปฟอกไตต่อเลยพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองไปเฮ็ดเบิงเฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บพร้อม ตำพริกตำหอมแดงที่จำดุดิวตำนะแล้วก็ใส่ชูรสใส่ปลาแดกใส่น้ำหอมใส่ขนมเส้นจบข่าวปิ๊งปิ๊งเลย ผักนี่ไม่มีผักงานก็แก้มไป อืม อืมอืม คำที่สองบอกขึ้นแล้วลิ้นมันปรับ อืม
<laughs> ลิ้นปรับ
อืม อืม หอมแดงนี่เน้นลงแบบเบอร์ อืม อืมอืม อืมอืมแซ่บ แซ่บแล้ว
เมนูต่อไปอยากให้กินอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับ
เออลอง ลองบอกมาด้วยจ้าเอาเมนูแบบเฮ็ดยังไงเด้อเด้ออย่าเอา พิสดารอะไรได้ล่ะ
พิสดาร
ก้อยหยอกก้อยแง่มาสั่นหาบ่ได้ได้แง่น่ะ หายาก เอาแบบ ที่เป็นวัตถุดิบหาง่ายๆน่ะเด้อพี่น้อง เป็นประเภทต่ำประเภทย้ำสินะเขาจะได้ถือโอกาสโฆษณาโฆษณาร้านเข้าไปพร้อมเนาะ เบิ้งนี่ตักน้ำใส่แบบเบอร์พ่อ นี่ เอาพริกกับแพ้นี่เน้นลง นัวติวได้แบบนี้ เฮ้ยเหงื่อแตกเลยเด้ อากาศร้อนๆเนาะ ซั่วข้าวปุ้นแบบเวอร์ๆกินน้ำมูมาเนี่ยอ๋อพี่น้องช่วงสงกรานต์เด้อกลับบ้านไปก็เฮ็ดซูมูกินก็ได้ตัว เมนูเปะแบบนี้เฮ็ดกินยามไหนก็แซ่บกินอยู่ไสก็แซ่บ คือจังอันเซียเล็กทูน่าสุดอาฟเตอร์ยำทูน่าพร้อมยำใครทำก็อร่อยนะอันนี้ก็คือกันน่ะล่ะซั่วข้าวปุ้นพร้อมยำใครทำก็อร่อย
กี้ไปเอากระป๋องมาหน่อยดิ
ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ ของดุจดิวแล้วก็คุณแม่แทงแทง เนี่ย เยอะอันรอบหน้าคือมาเห็ดให้เบิง ว่าเฮ็ดจังใดแล้วมันสิแซ่บในสไตล์ของดุจดิวเด้อเซเล็กทูน่าสุดอาฟเตอร์ยำทูน่าพร้อมยำใครทำก็อร่อยนี่อ๋อเอาตั้งไว้นี่ละ วางไว้ซื้อๆบ่ได้โฆษณาเด้อืมก็บ่ได้อยากกินไปหาซื้อโลดน้ำเซบอกเซเว่นอืม
เซเว่นจะเป็นขนาดเล็กนะครับ
เซเว่นสิเป็นขนาดเล็กบิ๊กซี่โลตอกโลตัดก็จะเป็นขนาดใหญ่เด้พี่น้องแซ่บ นี่ อืม อือหือ ชี่เน้น ผักนี่เปรี้ยแห้ง
เอ้ามันไอ้นี่ yellow มา
เย็นมากแล้ว
เย็น
อืมนี่ เน้นบอกพริกเน้นหอมแดงใส่พร้อม แบบยั่วๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เป๊ะปังเนี่ยเอา นี่ได้ปะ
ได้โฟกัสดีเวอร์
ได้ปะค่ะ อืม
เย็นอยากกิน
แตงปลา อืม กินย้ำไหนก็แสบย้ำนั่นพี่น้องเมนูอันนี้ไหม เป็นเมนูที่กินเราบ่เบื่อ อืม ตักพริกตักหอมใส่ไปนี่ น้ำหูน้ำตาเริ่มไหลแล้วเด้ เริ่มฮ้อน อากาศเดือนเมษายนนี่คืออบอ้าวแห้งพี่น้องโอ้ย ฮ้อนอย่าไปหาเหรียญน้ำตกเนาะจังหวัดไหนมีน้ำตกแบบเลิศๆแบบงามๆเย็นๆบอกแน่ค่ะพี่น้องค่ะ
เอาใกล้ๆพัทยา
เออเอามามอเด้อบ่อยู่ใดก็ได้บัดทาอยากไปเที่ยวสนดอก ช่วงนี้อากาศร้อนมากอยากเข้าป่าไปนอนอาบน้ำตกว่าจะขอมากินนารีสันดอกนี่ แบบยั่วๆ อืม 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 น้องชี น้องกวา <laughs> อืม ผัวก็สิอยากแล้วก็นั่น
แมน
อื่นน้ำลายอยู่นั่น เมื่อนี่ผัวเป็นคนไทยเพราะว่าเขาไปไทยอยู่บ้านเขาไทยอยู่ลาน มันตั้งกล้องมาได้ก็เลยให้ผัวยืนถือกล้องให้ผัวอื่นน้ำลายไปก่อนให้เมียรับทานก่อน เดี๋ยวผัวค่อยรับเด้อ อืม อืม ม่วนใส่เป็นต้นเลยครับพี่เนี่ย อืม แบบนัว แบบเค็ม
น่าจะ น่าจะนัวมาก
แบบนัว
แค่ผงชูรสก็แบบ
เบิ่งสีน้ำปลาแดกซะก่อน อืมอืม
ฟงออกจากปาก
อืม ขอโทษที่รับทานแบบมุมมามนะคะ อยากกินเลย เอาอีกสักคำหนึ่ง แล้วก็ซอยเนาะพี่น้องเนาะอืม เพราะว่า ตอนนี้นี่ ทั้งฮ้อน ทั้งเผ็ด ทั้งตาลิ้นแล้วเข้มหลาย ขออนุญาตยำ อันนานี่ก็ตอบย้อนโบท็อกกินหยังก็ยากย้อนอยากงาม เอาละ เผ็ดอยู่เด้ อะพี่น้องขาก่อนที่เฮาสิจากกันไปแล้วก่อนที่เฮาสิซอยช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะพี่น้องเนาะมันก็มาๆไปๆแล้วล่ะค่ะเฮาก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมันเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องรู้ว่าเฮาสิใช้ชีวิตแบบใดให้เฮาปลอดภัย ขออนุญาตเยี่ยม ให้เฮาปลอดภัยและก็รอดพ้นจากสถานการณ์ของโรคโควิดที่สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะพี่น้องคะเขาก็ต้องดูแลเจ้าของ ล้างทำความสะอาดมืออาบน้ำอาบทาบุญปากแปรงฟันสระผมเฮ็ดเอียงก็ได้ให้ห้องสะอาดเนาะพี่น้องเนาะเขาจะได้ปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะแต่พอถึงขั้นต้องลวกน้ำร้อนนะคะเด้อพี่น้อง อ่ะบัดนี้ก่อนจะกลับมาก็ต้องสอยซอยซอยซอยพอแม่พี่น้องฟังสอย ขออนุญาตเผ็ดผู้สาวสน้อยบรู้จักโควิด สิบเก้า บัดพอผู้ชายมาเฮ็ดทำทาแบบกวนทีน เมืองเดี๋ยวจะบอกให้โควิด สิบเก้า ไปข่าวเสียงเมืองอันนี้ก็ซอยสวัสดีค่ะผู้ใดเบิ่งแล้วก็ขั้นมาขั้นชื่นชอบกะ กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะพี่น้องเนาะเออกดติดต่อติดตามกดกระดอกกระดิ่งกดระฆังกดอีหยังก็ได้กดไปพี่พี่ได้นาราว่าได้ไป เป็นความสนุกสนานของทุกคนดูเดียวกันดีจัดแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เผ็ด